นี่
เออเออนี่แน่นี่แน่เข้ามาเลยเอเลี่ยนนี่แน่เออเออ
นี่ นี่ เฮ้ย โอ้ยหลบไปทันเฮ้ย
เออโจมตีโจมตี
โอ้ย โอ้ยโอ้ยถอยแล้ว
เฮ้ย อะไรกันเนี่ยแบตเพิ่งชาร์จไปเองทำไมหมดอีกแล้วล่ะ
วาย <laughs> เสียใจด้วยนะฉลามอย่างนี้ฉันก็ต้องชนะแล้วสิ
เฮ้ยหน่อยแน่เจ้าเอเลี่ยนถ้าฉันแบตไม่หมดฉันคงชนะนายไปแล้ว
ไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวเจ็บคอไปชาร์จแบบไปนายอ่ะไป
เฮ้ยทำไมกันเนี่ย
ขี้บ่นจริงๆ
เซ็งโว้ยอยากจะเล่นเกมมือถือนานๆโดยไม่ต้องชาร์จแบตจังเลย
โอ้โหพูดเข้าทางแบบนี้ฉันแนะนำโปรแกรมนี้เลยนะฉลามนะ NoxPlayer
เฮ้ย
เป็นโปรแกรมจำลอง Android ใช้เล่นเกมมือถือในคอมนะ ข้อดีของการเล่นเกมมือถือในคอมรู้ไหมคืออะไร จอจะใหญ่แล้วก็เล่นฟินสุดๆยังไงแล้ว
โอ้โห
และเราสามารถเลือกรุ่นมือถือที่เราต้องการได้ สามารถใช้แป้นพิมพ์คอมในการบังคับเกมได้ด้วย แล้วก็ตั้ง FPS ได้มากกว่า 90 FPS FPS นี่โคตรเสถียรสุดๆ
สุดยอดไปเลย
และสิ่งที่เทพกว่านั้นรู้ไหมคืออะไร สามารถเล่นหลายๆเกมได้พร้อมกันด้วยนะ คือเปิดได้หลายจอเลยไง
โอ้ยรีบเลยเจ้ากบรีบบอกวิธีโหลดมาเดี๋ยวนี้เลยนะเว้ย
วิธีโหลดก็แค่ค้นหา NoxPlayer ใน Google นะ แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ ใครไม่อยากเสียเวลาค้นหาใน Google ก็สามารถโหลดใต้คลิปได้เลยนะครับผม ติดตั้งให้เรียบร้อย หลังจากติดตั้งมาแล้วเราก็เข้าไปล็อกอินบัญชี Google ใน Play Store นะ แล้วก็โหลดเกมที่อยากเล่นมาได้เลย และอย่างที่บอกเราสามารถใช้แป้นพิมพ์คอมในการบังคับได้ แล้วก็ตั้งค่าปุ่มแป้นพิมพ์ตรงนี้เลยนะครับผม ตั้งปุ่มตามที่เราถนัดเลยนะ แค่นี้ก็สามารถในเกมมือถือในคอมได้สบายๆแล้ว
ว้าวสะดวกกับฉันมากเลยนะเนี่ย
ใช่แล้ว และนี่ก็เป็นฟังก์ชัน multi-device multi-device นี่คือจะสามารถเปิดได้หลายจอมากเลย แล้วแต่สเปคคอมของแต่ละคน ใครสเปคแรงก็คือจะเปิดได้เยอะมากๆกว่านี้เลยไง
โอ้โห
ใครสนใจอยากลองใช้โปรแกรม NoxPlayer สามารถโหลดค้นหาใน Google ได้นะทุกคนพิมพ์ไปเลย NoxPlayer หรือโหลดที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ โหลดได้เฉพาะ PC เท่านั้นนะ
ฉันขอรีบโหลดตอนนี้เลยนะขอตัวไปโหลดก่อนล่ะ
เอ้ยโหลดเลยโหลดเลย แล้วทุกคนล่ะครับเคยเล่นเกมมือถือในคอมบ้างไหม แล้วปกติเล่นเกมอะไรกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกพูดคุยกันนะ
เฮ้ยโหลดเสร็จแล้วติดตั้งกดเปิดเลย
เป๊บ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 เอ้ยโอ้ยกระจอกเอ้ยกระจอกอ้าว เฮ้ยโอ้ยแบตหมดโอ้ยเซ็งจังเลยโอ้ย
NoxPlayer
NoxPlayer อะไรของนายวะนี่อะไรวะนี่ อะไรของฉลามวะน่ะ
พวกเรากับ
เรียน
หลาม
วันนี้เราจะมาเล่นแมปตามหา Mommy Long Legs กันนะ เย
เอ๊
้ ใช้มือตบหัวเอเลี่ยน
ว่าย
โอ้โห เอ้ยว่าแต่ Mommy Long Legs คืออะไรอ่ะ
เอเลี่ยนบอกฉลามซิว่าคืออะไร
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
ว้ายฉันก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะแต่ฉันไปหาข้อมูลมาเขาบอกว่า Mommy Long Legs มันเป็นสัตว์ประหลาดของเกม Poppy Playtime ใน chapter 2แน่
อ๋อ
อ๋อ
ก็คือ chapter แรกนี่จะเป็นสัตว์ประหลาดฮักกี้วักกี้ใช่ไหมล่ะฉลามน่าจะรู้
ใช่ฉันจำได้เว้ย
พวกนายเห็นหน้าตา Mommy Long Legs ไหม
อยากเห็นสิเจ้ากบ
ลองมองไปทางซ้ายนะอันแรกนั่นแหละคือหน้าตาของ Mommy Long Legs นะที่แบบขายาวๆสีชมพูแบบนั้นแน่
เฮ้ยไอตัวเนี่ยนะ
ไหนวะ
ใช่ด้านซ้ายนะเอเลี่ยนเห็นหรือยัง
ฉันวน360องศาเลยนี่มองไม่เห็นอยู่ไหนนะ
มันอยู่ตรงเมนูนะ
อยู่ไหน อ๋อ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 โอเคโอเคฉันเห็นแล้วโอเค
มันไม่ได้อยู่ใน map นั่นแหละนั่นหน้าตา Mommy Long Legs นะ
นี่อย่างกับกินผลโกมุโกมุเข้าไปเลยนะเนี่ย
ไม่ใช่ลูฟี่
เออ
เราก็จะมาตามหาตัวนี้กันเลยนะแต่ว่าตัวนี้ก็จะมีหลายเวอร์ชั่นมากเลยนะคะผมนี่ก็จะมี <laughs> พวกนายเรากดเข้าไปดูสิ <laughs> มีตัวหมาอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ย้
เฮ ย
จะมีแบบอโมกุสมีปิกาจูแบบว่าเป็น Mommy Long Legs ในเวอร์ชั่นต่างๆนะโงกุนก็มีนี่ดูผมสิ
โอ้โหนี่มีทุกตัวเลยมั้งเนี่ยฉันว่า
แล้วมันสามารถแปลงร่างได้ด้วยนะถ้าเกิดว่าเราหาตัวไหนเจอก็จะแปลงเป็นตัวนั้นได้ด้วย
เฮ้
โอ้โห
ยแต่ก่อนหน้านั้นเจ้ากบนายลองดูทางขวาสิ
ทางขวาขวาไหนขวาของเราหรือขวาของนาย
ขวาไหนเออ
นี่ขวามือยังไงเล่า
เฮ้ย
อ๋อเนี่ยเหรอเฮ้ย
นี่มันฮักกี้วักกี้นี่
โอ้โหย
แค่เริ่มมาก็เจอเลยเหรอเนี่ย
ลองเก็บดูซิเอ้ยแล้วมันขึ้นด้านซ้ายว่า 1/3 แน่
เออคืออะไร
เฮ้ยรีบหากันดีกว่าอยากรู้ถ้าเก็บได้3ตัวจะเกิดอะไรขึ้น
เอ๊น่าจะเป็นโกโก้คลันช์
โอ้โห
ว่าย
ทุ่งข้าวสาลี
เอ้ยนี่
เฮ้ยโอ้โห้
เฮ ย
โกโกวา
โอ้โหโกโกวานี่อยู่ทุกที่จริงๆวะนะ
กำลังอยากได้ชุดพอดีเลยเฮ้ย
ลองดูซิ Mommy Long Legs ในเวอร์ชันน้องโกโกวานะทุกคนครับแล้วเราก็สามารถแปลงร่างได้อย่างที่บอกนะมาลองแปลงร่างดูซิแต่ละคนดูซิมันจะหล่อที่แค่ไหนนี่ไงแปลงร่างได้
เฮ้ย
ดู <laughs> โอ้โหขอบทเพลงหน่อยฉลาม
เฮ้ย
โกโกวาเฟเจอวิสเวียดา
แล้วประเด็นคือใครเป็นใครบ้างวะเนี่ยฮะหน้าตาเหมือนกันหมดเลยนี่ไปเราไปหาต่อกันเลยชาวบ้านในห้องนี้ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะ
นั่นสิดูมี
อืม
obby ให้ปีนเยอะเลยนะเนี่ย
ไอ้มีด้วยเหรอ obby นะ
เนี่ยตรงเสาอ่ะเจ้ากบไม่รู้ปีนได้หรือเปล่า
ลองปีนดูซิมันดูแบบเหมือนปีนได้นะ
อ่ะเฮ้ยปีนไม่ได้
โอเค
เจ้ากบนายดูนี่สิฉันว่าอันนี้มันแตกต่างกับเพื่อนเลยนะเนี่ย
ปีนได้ไหมเราลองปีนดูซิเอ้ย
ไหนลองปีน เฮ้ยได้ด้วย
เฮ้ย
ขึ้นมาเลย
แล้วไปไหนต่อ
ขึ้นมาทางนี้
เจ็บ
ตามฉันมาเลย
เหมือนมันล่องหนเลยตรงพื้นเนี่ยข้างหน้ามีเป็นอะไรนี่ลองเก็บดูซิ เป็นก้อนๆตรงนี้เอ้ยมันชนกันไม่ได้นะตอนเก็บนะ
เหมือนหมวกเลย อ้าวหมวกจริงด้วย
เอ้ยอย่าเพิ่งชนดิมันเก็บไม่ได้เอ้ยอย่าเพิ่งขยับดิถ้าเกิดมันชนมันจะหายไปนะที่เรากำลังเก็บเนี่ย
เฮ้ยอย่าขยับ
โอเคคิสซี่มิสซี่นะอ๋อนี่เป็นเหมือนฮักกี้วักกี้สีชมพูใช่ไหม
เฮ้ย
โอ้โหย
อ๋อตัวสูง สูงเชียร์
ก็เป็นฮักกี้วักกี้สีชมพูนะ
แต่ว่านั้นนายใส่ชุดเหมือนหน่วยรักษาความปลอดภัยเลยเจ้ากบเจ้าเลียน
เออจริงนะ
ฉลามทายซิคนไหนกบคนไหนเลี่ยน
เดี๋ยวฉันจะหันหลังไปก่อนพวกนายสลับตัวกันนะเว้ย
มา
เออได้
อะจืบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหันแล้วนะ
อาหารได้เลย
อาหารเลย
อะจืบโอ้โหย
ลองทายซิว่าเอเลี่ยนอยู่ฝั่งไหนซ้ายหรือขวา
ฉันทายว่าฝั่งขวามือของฉันตัวนี้เอเลี่ยนชัวร์
ไม่ใช่นี่คือเกิบ
ว่าย
นี่ไงฮักกี้วักกี้ของเราจำหน้าตาได้ไหมฉลาม
จำได้แต่ว่าฉันไม่เคยเห็นฮักกี้วักกี้หน้าตาน่ารักแบบนี้นะเนี่ย
ข้างหน้าจะมีอะไรรอเราอยู่นะ
ใช่มารอดูกันสิเอ้ย
นี่กระป๋องสี
อย่าขยับกันเยอะนะเดี๋ยวมันหลุดโอเค
เป๊ป
จืบได้มาแล้วเอ
ไป
้ ย
เฮ้ย
Mommy Long Legs
Mommy Long Legs เวอร์ชันแก่เนี่ยเมื่อกี้ปวดหลังเหลือเกิน Mommy Long Legs เวอร์ชันแก่
โอ้โหมีไม้เท้าอยู่ข้างหลังด้วย
เออ ไม่ไหวแล้วต้องการวีลแชร์ด่วน
เฮ้ยอะไรอะไรนี่
เฮ้ย
เฮ้ย
เข้ามาดูเอ้ยเข้าได้
ไหนดูซิ
มีตัวโอ้โหอโมกุสมาตรงนี้
เฮ้ยมีด้วยเหรอเฮ้ยมีด้วย
ใช่มีอโมกุสแล้วทำไมมันกดเก็บช้าจังเลยวะนี่
อย่าเพิ่งขยับนะ
นายขยับคนเดียวเอเลี่ยนตอนเนี้ย เว้ยสีแดงเท่มากเลยว้าว
โอ้โห
เออ
โอ้โห
เป็นสีแดง
ถ้าพวกนายขาสั้นกว่านี้นี่เหมือนมดแดงเลยนะเนี่ย
<laughs>
แค่นี้ก็เหมือนมดแดงอยู่แล้วนี่
เออตูดนี่เหมือนเลยใช่เลย
ว่าแต่ตรงนี้นี่มันปีนได้หรือเปล่าเนี่ยช่องแอร์มันดูใหญ่กว่าปกตินะเนี่ย
ลองโดดไปดูสิ
จืบเอ้ยปีนไม่ได้
เข้าไม่ได้
โอ๊ยออกประตูไม่ได้
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้แล้วดูนี่สิหลุมแห่งความตายใช่ไหม
โอ้ย ฉันขอเทสลงไปก่อนได้ไหมเผื่อมีอะไร
เทสได้เลยเอเลี่ยน
ไปเลยอ่ะ
ไปละ
อ้าว
อ้าวโอเคฉันกลับมาแล้ว ไปดีกว่า
<laughs>
มาทางนี้ต่อเลยตรงนี้เป็นลิฟต์นะคะผมมาดูซิมันจะพาเราไปไหนนะลิฟต์นี่เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อเดินไม่ได้เลย
โอ้โห
ขี่หัวเอเลี่ยนมันจังเลย
ว้า
ว่าย
ตรงนี้เป็นเหมือนห้องโถงเลยจำได้ไหมฉลามที่เราเคยเล่นเกมสยองขวัญ Poppy Playtime แน่
จำได้ตรงนี้จะมีฮักกี้วักกี้ยืนอยู่เว้ย
เออแต่ตอนนี้คือฮักกี้วักกี้น่าจะตายไปแล้วนะครับกลายเป็นฮักกี้วักกี้เวอร์ชันอ้วน
โอ้โหยเมื่อกี้ฉันเห็นอะไรอยู่แถวนี้ด้วยจะกบจะหลาม
ตรงไหน
นี่ตรงนี้
เฮ้ย เก็บดูซิ
โอ้โห
เรียบร้อย
เก็บแล้วเอ้ยเมื่อกี้เป็น Mommy Long Legs ในเวอร์ชันอะไรนะ
เวอร์ชันแก่เจ้ากอบ
ไม่เวอร์ชันเป็นคนไว้อะเนี่ย
เออนี่ไง
อุ้ยสวยจังเลย
นี่คือก่อนที่จะกินผลโกมุโกมุเข้าไปสินะเนี่ย
แว้ง
เอ้ยเจ้ากบเจ้าเลี่ยน
อะไร
อะไร
ข้างบนป้ายเพทามเว้ย
โอ้ตัวอะไรวะเนี่ยสีแดงๆเนี่ยแล้วเราจะขึ้นไปยังไง
นี่ฉันว่าตรงนี้นะฉันเห็นที่ปีนอยู่
อ๋อเออใช่
นี่ไง
ปีนมาทางนี้อ๋อลวง
เป๊บโอ้ยล่วง
เอ้ยอย่าจ้อยโอ้ย
เฮ้ย
ไปยืนอะไรตรงนั้น
เฮ้ยนายจะสั่นทำไมเราบัดท่อ
เอเลี่ยนไป
ฉันจะไปยังไงล่ะเจ้ากบมันไปไม่ได้
เจ้ากบเจ้าเลียนดูสิตรงนี้เหมือนเป็นทางลัดเลยนะเนี่ยเออ
เอ้ยเออว่ะ
อ้าว
อาจารย์โดดไปเลย
เจ็บว่ะ
เจ็บอ้าวเราลองปล่อยไว้ก่อนไหมลองเข้าประตูพวกนี้ไหมนี่ที่มันมีสีประตูตรงเนี้ย
นั่นสิ
โอเคเดินเข้ามาดูซิมีอะไร ว่ามันเข้าประตูอ้อเข้าตรงนี้ได้
โอ้ยระวังนะเจ้ากบระวังหลงทาง
ทางมันซับซ้อนมากเลยเนี่ยน่าจะเหมือนเกมจริงเลยนะอ๋อ
โอ้โหยอะไรนี่
เหลืองๆตรงนี้
ห่างคุ้นๆเชียว
ไอ้นี่มันตัวอะไรเนี่ย
เป็นฮักกี้วักกี้ในเวอร์ชั่นปิกาจูนะอ้าว
อ๋อ อ่ะ
อ้าวพวกนายหายไปไหนกันนะ
อ้าว คืออะไร
อยู่ๆก็กลับมาที่เดิมเอ้ยฉันจะแปลงเป็นปิกาจูมันบอกว่าแปลงไม่ได้ว่ะไม่สามารถใส่ skin นี้ในที่นี้ได้
เฮ้ยฉันถูกทิ้งไว้คนเดียว
นายก็ลองแปลงร่างเป็นปิกาจูสิฉลาม
ลองแปลงดู
นี่แน่เอ้ยกลับมาจุดเกิดเลย
มันแปลงไม่ได้นะตรงนี้ไม่รู้ทำไมไปเราไปหาตัวอื่นต่อไป
อืม
ที่นี่ที่ไหน
ลองแยกๆกันตามให้ถ้าเจอตรงนี้ว่า
โอ้ยเจอแล้ว
เอ้ยเป็นเลื่อยเก็บดูซิอ้าว
โอ้ย ตัวอะไรนี่เป็นเลื่อย
เฮ้ยเดี๋ยวเลื่อยมันไม่ใช่ตัวมันเป็นอาวุธ
อ้าว เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาไปทำอะไรเอเลี่ยนอยู่ไหนอะ
ฉันอยู่อีกห้องหนึ่งนี่อยู่นี่
โอ้โหยห้องอะไรวะนี่อาจจะมีตัวก็ได้นะตรงนี้
ไหนขอหาหน่อยสิ
มันดูเหมือนจะต้องมีอะไรแต่ยังไม่เห็นตัวอะไรเลย
เออ
เฮ้ยข้างบนนั่นหรือเปล่านะมีแสงตรงนั้น
อ๋อ
เอ้ย
นี่ไงปีนตรงนี้มา
อันนี้ไงปีนตรงนี้ได้
ไม่ตรงนี้เลย
อ๋อนี่ไงเจอแล้วเก็บเลยเอ้ยสไปเดอร์แมนไหน
เฮ้ย
โอ้โหปีเตอร์ปาร์เกอร์อ้าวทำไมมันใส่ skin ไม่ได้ไง
อ้าว
โอเคช่างมันเถอะทุกคนครับไปต่อเข้าประตูนี้ต่อไปนะครับโอ้ทำไมตัวฉลามชอบมาดังคนอื่นวะเนี่ยตัวอ้วนมา
ดูนี่สิโอ้โหย
นั่นมันคือกล้วยงั้นเหรอน่ะ
นายนี่ก็หิวจริงๆเลยนะฉลามมองอะไรเป็นของกินตลอดเลยนี่
เฮ้ย
โอ้โหย
ว้าวโกดังเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
open อะไรนี่เขาบอกว่าเอาให้เราตอบคำถามเหรอ9บวก10เท่ากับเท่าไหร่19ไง
19
100บวก0ก็เท่ากับ100เขาให้เราตอบตรงนี้นะเอ้ยมีเกมให้เราเล่นว่ะเอ๊ะ
<chuckles>
ฉลามเราใช้เครื่องคิดเลขสิ
19038091823คูณ190281102030201023019 0เท่ากับ
ศู
โอ้โห
นย์
อะไรกันเนี่ยฉันได้อะไรเนี่ย3.6225890โอ้ยเยอะเหลือเกิน
อันไหนของนายเนี่ยโอ้ยคำตอบมันคือศูนย์
อ้าวทำไมศูนย์น่ะ
เพราะมันมีศูนย์ไง
นั่นสิ โอ้ยเจ้ากบมันไม่ใช่คูณศูนย์แต่มันคูณ190อะไรแบบนี้นะเว้ย
ไม่ใช่กบเอเลี่ยนเมื่อกี้เอเลี่ยน
อ๋อเอเลี่ยนเอเลี่ยน
แต่ฉันตอบศูนย์แล้วมันได้มา
อ้าวไหนลองดูดิตอบศูนย์
เฮ้ย ศูนย์
อ้าว
นายคิดว่าไง
อ้าวสรุปถูกหรือไม่ถูกอ่ะ
เอ้ยเหมือนเครื่องมันรวนแล้วมันก็ได้มาเฉยเลยอะ
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวฉันขอลองตอบ12นะเว้ย
เออ อ่ะลองดู
เฮ้ยเครื่องรวนแล้วก็ได้มาเหมือนกัน
ตอบอะไรก็ได้ดี
<chuckles>
นี่แสดงว่าคุณครูเขากวนเราใช่ไหมเดินเข้าได้ไหมในตรงนี้เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ในนี้เราจะมาหาตัวอะไรอย่าบอกนะว่าตัวที่เราเจอก่อนหน้านี้อะ
เฮ้ยตรงนั้นใช่ไหม
ที่ฉลามมองเป็นกล้วยไงนี่ไง
จริงด้วย
พอดูด้านนี้มันเป็นมือนี่นะ
ก็ใช่ไงตั้งแต่แรกแล้วฉันมองเนี่ย
เออ
นายไปมองเป็นกล้วยได้ไง
ตอนนี้ฉันอยากได้หมามากเลยอะอยากเห็นว่ามันเป็นยังไง
เออจริงเนี่ยฉันอยากได้มันดูน่ารักมากเลยเอ้ยแต่มัน easy นะมัน easy
มันอาจจะหาง่ายมากกว่าที่พวกเราคิดก็ได้นะเนี่ย
จริงเอ้ยแต่ว่าจริงๆมันสามารถ teleport ได้นะเราลองกดที่ teleport ด้านซ้ายสิเห็นไหมมันจะมีสถานที่เราไปได้
โอ
โอ้โห
้
พวกนายลองเดาๆสิว่าหมาจะอยู่แถวไหน
ฉันว่าหมาน่าจะอยู่ outside ข้างนอกนะเว้ย
คิดเหมือนฉันเลย
ไปงั้นไปเอาไซด์กัน
เออ teleport outside โอ้โห
ทำไมถึงมีรถตำรวจมาจอดข้างหน้านี้เนี่ย
น่าจะเกิดเหตุการณ์ในนี้แหละที่แบบพวกปีศาจมาฆ่าคนน่ะ
เอ้ย
ตอนนี้เราอยู่ข้างนอกแล้วลองตามหาหมาสิอาจจะมีหมาอยู่ข้างนอกอยู่ที่พวกเราคิดก็ได้
เฮ้ยทางนี้เจ้ากบเจ้าเลี่ยน
อะไรเรืองแสงเต็มไปหมดเลย
ว่ามันเรืองแสงด้วยว่าคืออะไรครับเนี่ย
เหมือนกระดาษเลย
นี่มันอะไรเนี่ย
ต้องเก็บให้ครบ3แผ่นเว้ย
ฉันเห็นอีกที่หนึ่งตามฉันมาเลยนี่ตรงนี้อีกแผ่นหนึ่ง
เฮ้ย ตรงนี้มีแมว
โอเคเดี๋ยวเก็บกระดาษแผ่นนี้ก่อน อ่ะแมวตรงไหน
เดินตรงไปทางนั้นเลยเจ้ากบ
โอ้โหแมวไหมครับ
แมวมันเริ่มเลยนี่
<laughs> ให้เราหาอาหารให้เจ้าตัวนี้นะฟลอปป้าเหรอ
เจ้านี่เป็นแมวฉันว่าเจ้านี่น่าจะชอบกินปลาทูนะ
น่าจะชอบกินฉลามก็ได้นะ
เอ้ย
ฉันรู้แล้วว่าเลื่อยโอ้ยเฮ้ย
อ้าว
ว้าย
จะกบจะกบ
เจ้ากบ
ไอตัวจะเป็น <laughs> ตัวจะเป็นอะไรเมื่อกี้
เฮ้ย ฉันรู้แล้วว่าเลื่อยใช้ทำอะไรฉลาม
เฮ้ยใช้ทำอะไรเหรอเอเลี่ยน
นายพังประตูนี้สินี่
ไอ้ทำไมเอเลี่ยนรู้ดูมาก่อนมั้ยเนี่ยฮะอ๋อนี่ไง
ไม่ฉันไม่เคยดู
โอ้โห
ฉันเพิ่งเห็นแต่ฉันเข้าไม่ได้เพราะฉันไม่มีเลื่อย
อ้าว
อ้าว
ทำไมนายไม่มีเลื่อย
ฉันทิ้งไปก่อนหน้านี้
อ้าว
และนายทิ้งทำไมเรา
ฉันคิดว่ามันหนักมือฉันก็เลยทิ้งลงไป
โอ้โหเอเลี่ยนนี่เซ่อซ่าจริงนี่เราไปเจอนี่มานะเป็นเจสันนะ
โอ้ระดับ hard เลยนะเนี่ย
เออหายากเลยนะเนี่ยมันแปลงไม่ได้ทุกคน
มันแปลงไม่ได้อีกแล้วเหรอ
เออไอ้ เก็บเลย Mommy Long Legs Slender Man นะนี่ไงว่าแล้ว
เฮ้ย ว้าวโอ้ยระดับ EX Extreme เลยเหรอ
เอ้ยใช่เหรอ Extreme เลยเหรออ๋อนี่ไง
เฮ้ย
Extreme แต่เสียดายไม่แปลงร่างไม่ได้
เออ อดดูความหล่อเท่เลยนี่
เนี่ยพอตรงไปเรื่อยๆมันจะมีท่อน้ำเว้ยในนั้นอาจจะมีปลาอยู่ก็ได้
ไหนท่อน้ำข้างในมันอุโมงค์ไม่ใช่เหรอนะ
โอ้โหย เออมันเป็นอุโมงค์นะ
อ้าวนั่นมันอุโมงค์เหรอ
เออเอา
อ้าว
สุดแล้วนายนี่กินปลาจริงไหมเนี่ยฮะทำไมดูไม่ฉลาดเลยฉลาม
<laughs> มองอุโมงค์เป็นท่ออะไรข้างในฮะนายคิดว่ารถโผล่มาจากท่อแล้วเนี่ยฮะ
แล้วสรุปแมวต้องกินอะไรนี่
ไม่รู้อ่ะเป็นว่าน่าจะต้องหาอาหารข้างในนะอ่ะลอง teleport ไปที่อื่นบ้าง
ฉลามไปไหนแล้ว
ฉันเดินเข้ามาในประตูเลยน่ะ
โอเค
อ๋อเข้ามาดูตรงนี้ก็ได้อันนี้ก็เป็นห้องต้อนรับนะโอเคลองหาดูซิแยกๆกันหาก็ได้
เอ้ยนี่ไงฉันเจออะไรก็ไม่รู้นี่
เฮ้ย เฮ้ยเหมือนใส่ที่อาหารเลยว่ะ
เว็บเฮ้ย
เฮ้ย นี่ไงสิ่งที่เราอยาก
เฮ้ย
เฮ
จะได้กัน
้ ยสกูบิดูบิด
เฮ้ยจะ โถ่เอ้ยแปูลงไม่ได้อีกแล้วเออ
เอา อะไรกันทำไมแปลงไม่ได้คุณผู้ชม
ฉันลองแปลงเป็นตัวธรรมดาที่เราเคยแปลงก็แปลงไม่ได้เหมือนกันเว้ย
ทำไมกันน่ะ
เรามาตรงนี้ก่อนดูซิ
มาหาตรงนี้ก่อนโอ้ย
เฮ้ยตรงคอมพิวเตอร์สามารถกดได้เว้ย
แป๊บนึงนะตัวนี้มีกระดาษให้อ่านเว้ยเขาบอกว่าเป็นกระดาษเด็กหายนะชื่อทิมมี่อันนี้เขียนทิมมี่แต่นี้ทำไมจิมมี่วะเนี่ย
นั่นสิสรุปเขาชื่ออะไรกันแน่นะนี่
นั่นแหละเหมือนประมาณว่าหายไปใช่ไหมถ้าเกิดว่าเจอให้ติดต่อกับ manager ด้วยภาพสุดท้ายเขาเอ้ยดูภาพของเด็กคนนี้ดูด้านหลังดิ
เฮ้
เฮ้ย
ย น่ากลัวจริงๆน่าจะเป็น
เฮ้ย อันนี้เก็บอะไรได้
คืออะไร
หุ่นยนต์นะเจ้ากอบ
บูกี้บัต
อ๋อ
ปุ่มนี้กดได้ แก๊ปแพ็กเนี่ยคืออะไรวะ
นี่
แล้วมันเก็บได้ด้วยแล้วต้องกดตรงนี้แล้วก็เก็บนะ
อะไรนี่ อ้าว อ้าวปิดไปแล้ว
ต้องกดใหม่แล้วก็พยายามเก็บให้ทันฮักกี้วักกี้ไว้อันเนี้ยลองไปดูฝั่งนู้นเนาะเอเลียน
ใช่ลองเดินตรงมาตรงนี้ดีกว่าเฮ้ย อะไรนี่
เฮ้ยเก็บได้ Open โปรแกรม
เฮ้ยฉลามอย่าเดิน
เก็บไม่ได้
อยู่ตรงนั้นไปก่อน
ไอ้กดมาเป็นแฮกว่ะให้เราใส่โค้ด
แล้วเราจะหาโค้ดมาจากไหนนี่
พิมพ์ตามหรือเปล่านะ run เลยนะ C อย่างนี้เหรอพิมพ์ตามใช่ไหมแล้วก็พิมพ์ hack ใช่ไหมพิมพ์ตามหรือเปล่าไม่รู้กดไปก่อน นี่ไง running โปรแกรมและ running โปรแกรม2 running โปรแกรม3โปรแกรม4เอ้ากี่โปรแกรมวะเนี่ยสรุป อ๋อมันมี 10มันมี 10มันมี10นี่ไงส่งข้อมูลไปเซิร์ฟเวอร์
8 แล้ว
เรียบร้อยได้นี่มา Mommy Long Legs เป็น hack อะไรไม่รู้ไง
ได้มาแล้วแต่เป็นรูปอะไรเอ่ยมันคืออะไรกันเนี่ย
นั่นแหละฉันก็ได้แบบนั้นแหละอ๋อมันคือเป็นเหมือนหน่วยแฮกเกอร์ไง Anonymous ไง
เอ้ยทำไมฉันไม่ได้
เอา <laughs> อะไรของนายเนี่ย
อะไรกันฉันก็พิมพ์คำว่า run แล้วก็ c แล้วก็จุดจุดทับ hack
เว้นวรรคด้วยนะ
นายเว้นวรรค <chuckles> เว้นวรรค <chuckles>
นายเว้นวรรคด้วย
โอเคฉันเว้นเรียบร้อยบอกว่า sending data to server โอเค
นั่นแหละนั่นแหละนายได้แล้ว
ฉันได้แล้ว
โอ้โหเป็นเอเลี่ยนแต่ไม่เก่งคอมพิวเตอร์
นี่นายขับยาน UFO จริงหรือเปล่าเนี่ย
พ่อฉันขับ
แม่
นายได้แค่ซ้อนกันเหรอ
โอเคท่าเดินของพวกเราทำไมมันตลกจังวะเนี่ย
ฉันเห็นอะไรบางอย่างแหละจะเกิบ
อะไร
เห็นไหมข้างบน
เฮ้ย
เอ้ย รอเอเลี่ยนกัน
ไง
อ๋อเป็นบล็อกล่องหนตรงนี้เก็บเลยโอเคเรียบร้อยเอ้ย Mommy Long Legs double head ว่ะเนี่ย Changing room
มีอะไรไหมนะ
ต้องมีแหละกว้างขนาดนี้
สำรวจตู้ล็อกเกอร์ดีๆนะบางตู้อาจจะเข้าได้ก็ได้
เจอแล้วเจอแล้วตรงนี้เลย
อ๋อเจอแล้ว
Dad Long Legs ว่ะโอ้ยมีมัมมี่ก็ต้องมี
อะไรนี่
Dad ด้วยว่ะนี่มา Fun Zone ไหม Fun Zone
เออลองไป Fun Zone ไป
อย่าเปิดประตู
โอ้โห
โอ
ย
ว้าว
้
Fun Zone
โอ้โหย
วิ่งเข้าไปแล้วอยากเล่นสไลเดอร์
เฮ้ยแป๊บนึงนะฉลามอยู่นี่มาดูนี่ก่อนเฮ้ยนี่ไงฮักกี้วักกี้ตัวที่สองนี่
เออนี่ไงเฮ้ยหลบสิฉลาม
<laughs> ฉลามนี่ชอบเดินขวางทางเพื่อนนะ
เออนี่ตรงนี้ก็มีเจ้ากบเมื่อกี้ฉันเห็นนี่
เฮ้ยโอ้โหซ่อนเนียน Squid Game นี่หว่านี่ไงตัว Squid Game ผู้คุม
เอ้ย โอ้ฉันลงอ่างไอ้นี่ได้ด้วยอ่างลูกบอล
อะไร
โอ้โหตื่นเต้นมากตรงนี้มีตรงฉันมีตรงฉันมี
ไหนมีอะไร
ไม่รู้ม่วงๆในนี้ไม่มีบ้างเหรอในอ่างบอลนี่อ๋อนี่ไง
เฮ้ยมีด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ฉันก็ว่าอยู่มันต้องมีอะไรซ่อนเอ้ย Baby Long Legs วันนี้
ฉันว่าเบบี้ตัวนี้นี่น่าจะตายแล้วนะเนี่ยถูกบอลทับตาย
ฉันก็ว่างั้นเลยนะ
เออ หายใจไม่ออกชัวร์โอ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
มีรูปไปที่เราเก็บมาก่อนหน้านี้อ่ะอ๋อเขาบอกว่าเราต้องแปลงร่าง
เฮ้ยแต่เราแปลงร่างไม่ได้
มี skin แต่แปลงไม่ได้ก็เท่ากับใช้ไม่ได้เลยนะเนี่ย
เราลอง reset ตัวไหมอาจจะได้
เออลอง reset character ไหม
ก็ดี นะ
ลอง reset ให้มันตายดูซิอาจจะมีปัญหาเกม bug อะไรประมาณนี้อ่ะกลับมาที่เดิมแล้วลองแปลงดู อ่ะแปลงไม่ได้ไง
แปลงไม่ได้เหมือนเดิมไอ้ตรงนี้นี่เราเคยกดหรือเปล่า
เอ๊ะยังไม่เคยกดนะ
ไหนขอลองกดหน่อยซิ
อ้าวนี่คือ Mommy Long Legs ตัวแรกเลยนี่เราไม่ได้เก็บกันแล้ว
อ้าว ยืนกันตั้งนานเราไม่ได้เก็บเลยเลย
เจ็บ Mommy Long Legs Adventure นะ มีแยกอะไรตรงนี้
จะเกิบนายไม่เห็นได้ยังไงดิ
อะไร
มีอะไรเอเลี่ยน
ไม่เห็นไหมนี่
โอ้โหต้องถามว่านายเห็นได้ไงเล็กขนาดนี้ เอเลี่ยนอยู่นี่ไม่เป็นอ่ะอ้อยได้ Mommy Long Legs เจนามานี้คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะเสียดายที่เราแปลงร่างกันไม่ได้นะ
นั่นสิทั้งที่ตอนแรกก็แปลงได้แท้ๆ
เออ อ๋ออย่างเซ็ง
ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันนะมาดูซิว่าเราเจอกันกี่ตัวแล้วนะลองนับดูซิ1 2 3 4 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 24เราหาได้24ตัว
ว้าว
ย
ฉันได้แค่23เพราะฉันไม่มีเลื่อย
แล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ก็สามารถปลูกได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียง35 บาทเท่านั้น
ไปแล้วครับทุกคนเฮ้ย
ไปแล้ว
บ๊ายบา
อยากแปลงร่างจังเลย
ย